เรื่องการออมนั่นแหละครับว่าทำไมคนเรามันออมไม่ได้เนาะ
อืม
ผมว่าคนไทยนี่เพิ่งโพสต์9วันที่แล้วนะคุณเฟิร์นสวยของเรา
ว่า คุณเฟิร์น
คนไทย 90% ไม่พร้อมเกษียณ โอเค
อืม
ผมก็เลยเอ๊ะไปดูคลิปคุณเฟิร์นคุณเฟิร์น
60%
60% ไม่ใช่เหรอพี่
60% โอ้ทำไมชอบพูดเปอร์เซ็นต์ผิด 60% นะครับโทษทีครับคุณเฟิร์นครับพอดีมองหน้าคุณเฟิร์นไงก็เลยแบบ ขานข้ามโทษ
นี่
5วิธีเริ่มการเงินอันนี้คือ ทำบัญชีแล้วรับไปจ่ายเนาะอันนี้คลิปคุณเฟิร์นดีมากเนาะโฆษณาให้นิดนึงเนาะ แล้วเป็น media partner ของเราด้วยนะครับโอเค <laughs> เก็บก่อนใช้ไม่ก่อหนี้เนาะตามหาสวัสดิการรัฐ เก็บเงินฉุกเฉิน ก็ทุกข้อผมว่าทุกคนเริ่มทำได้เลยเนาะทุกคนสามารถคล้ายๆว่าอะไรอะเริ่มจากการทำงานเหลือใช้ก่อเก็บอะไรเงี้ยคือประหยัดเงินอะไรก็ว่ากันไปเนาะผมว่ามันพอมันช่วง ข้อ1ถึงข้อ5เนี่ยมันทำได้เลยเนาะ แต่ว่าประเด็นที่ผมอยากจะต่อยอดคือแล้วหลังจาก6เดือน ไปล่ะ มันทำยังไง คล้ายๆว่าคุณอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตมีเงินใช้1 ถึง 6เดือนเนี่ยคุณสามารถทำได้ตามที่แบบคุณเฟิร์นเสนอมาเลยแต่หลังจาก 6เดือนอ่ะมันทำยังไงเนี่ยคือโจทย์
อืม
ที่ผมอยากจะชวนคิดนิดนึง
อืม
ไปดูคลิปนะของ
อืม
<laughs> ออกวันนี้6 hour
โอ้สดสดร้อน
ทำไมลุงโฉลกไม่เก็บเงินเป็นเงินสดเงินเฟียดรัฐบาล ก็ไปดูเองแล้วกันผมไม่อยาก spoil เนาะก็ ลุงโฉลกยังไม่เก็บเลย
เรานี่ก็ขายของเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> อย่าไปที่พี่นิวยอดจะขายแล้วเหรอไม่เอา โอเค อันนี้ของ ไปผมไปดูอันนึงเนาะเขาบอกว่าถ้าคุณจะวางแผนเกษียณ ในอายุ60 ปีเนาะเอ้ยตอน55 ปีตอนนี้อายุ30ก็จะมีเวลาให้เตรียมตัวเก็บเงินอะไรเงี้ยเนาะ สักหน่อยนะครับเนาะ ในเงินที่ การคิดเนี่ยเนาะอันเนี้ยผมเอาที่คิดแบบด้านๆมาก่อน ไม่รวมสิ่งที่เขาเรียกว่าเงินเฟ้อนะครับ ก็คืออยากมีเงินใช้ 20,000 ต่อเดือนใช่ไหม คุณอยากจะมีชีวิตหลังจากเกษียณไปสัก25 ปีใช่ไหมคำนวณปึ๊บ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 ออกมา ลองหารบวกลบคูณหารคุณต้องเก็บเงินเดือนละ14,500 บาทคุณก็จะมีเงินเกษียณ 20,000 บาทต่อเดือน
อืม
ชีวิตมันควรจะเป็นอย่างนี้ เนาะแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเงินมันเฟ้อ 4% ต่อปีอันนี้สมมุติตัวเลขตามเขาเลยนะ อันนี้ต้องขอบคุณจากคงศรีนะครับโทษทีที่ผมไม่ได้เอาเครดิตขึ้นให้เนาะก็เก็บไปเก็บมาเฮ้ยอยากมีเงินแค่ 20,000 บาทมันต้องออมเดือนละเท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้
56,400 บาท
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
อืม
ใครมีเงินเดือนออมเดือนได้ 50,000 วะ ใช่ไหม นี่คือตัวเลขจริงๆที่เราอยากจะมีชีวิตหลังเกษียณที่มีเงินที่มี
อย่างโหด
purchasing power ก็คืออำนาจในการจับจ่ายใช้สอยแค่เพียง 20,000 บาทอ่ะเราต้องการแค่10,000เดียวใน purchasing power ในปัจจุบันนี้เราต้องเก็บเท่าไหร่หาร2ถูกไหมก็ 28,000 โอ้โห
282
นี่แสดงว่าเราต้องหารอีกเหรอเก็บเดือนละ10,000กว่าบาทเราได้ 5,000 บาทต่อเดือนใช้เดือนหนึ่ง 5,000 บาท
พี่นิวเปลี่ยนบาทเป็นแสดแทนได้ไหม
มันคือชีวิต
เปลี่ยนบาทเป็นแสดแทนได้ไหม
เออ เป็นไปได้กว่า
นี่แหละนี่เดี๋ยวจะไปถึงอันนี้ให้เห็นภาพก่อนว่า
นะ อ่า
เฮ้ย พอหลังจาก6เดือนแล้วอ่ะคุณจะเก็บออมในเงินสดรัฐบาลคือ 1-6 เดือนคุณเก็บเงินสดไปเลยถูกไหมไม่มีปัญหาเงิน inflation เต็มที่ก็พอใช้คำนวณได้ด้วยแต่พอหลังจาก6เดือนแล้วอ่ะเฮ้ยมันเก็บเงิน fiat ไม่ได้ว่ะเนาะก็เข้าใจลุงเลยว่าทำไมลุงบอกว่าลุงไม่เก็บเงินเป็นเงินสดเนาะอันนี้คือผมตีให้เห็นตัวเลขเลยว่าเฮ้ยคุณเก็บเป็นเงินสดไม่ได้ เฮ้ยแล้วจะเก็บเป็นอะไรดีนะครับ อ่ะก็ต้องเก็บออมใช่ไหมเฮ้ยผมอยากจะเก็บออมสักอย่างเฮ้ย อันนี้เก็บออมนะอันนี้ไม่พูดถึงการลงทุนนะครับเก็บออมก็คือ เก็บไว้เฉยๆเก็บแล้วเราจะใช้เหมือนเป็นแบตเตอรี่อ่ะเพื่อใช้ในอนาคตเราจะรู้ได้ไงวะว่าทรัพย์สินตัวไหนมันไม่เสื่อมค่าไม่เสีย purchasing power เมื่อเวลาผ่านไปคำตอบคือเฮ้ยเราก็ไม่รู้อ่ะเนาะเพราะถ้ารู้อนาคตได้อ่ะเราอ่ะก็
อืมอืมอืม
ไม่ต้องก็รู้ลอตเตอรี่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวดไปดีไม่ดีกว่าแล้วคือไม่มีใครรู้อนาคตเนาะ
ซื้อไปแล้ว
มันมีอะไรบ้างล่ะที่ทุกคนนำเสนอไม่ใช่เงินที่ไม่ใช่เงินนะ ก็เป็นหุ้นไหม
อืม
ไปซื้อหุ้นปตท.ดีๆไปซื้อที่ดินไหมไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลไหมอย่างน้อยมันเฟ้อใช่ไหมมันก็จะมีดอกเบี้ยให้เราเว้ยอะไรอย่างงี้ bitcoin ไหมทองคำไหม ไอผมจะไม่จัดนะคือในนี้ถ้าถามในนี้ทุกคนก็ตอบ bitcoin ถูกไหมแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนทั่วไปอ่ะคุณยังไม่มีความมั่นใจในทรัพย์สินที่คุณลงทุนคุณยังไม่รู้เลยเนาะมันก็คุณก็ต้องไปหาความรู้ทรัพย์สินเหมือนทำไมต้องไปเรียนในการเก็บออมเนี่ยมันต้องไปศึกษาอีกว่าอะไรมันจะใช่อีกใช่ไหมแทนที่มันจะมี เครื่องมือสักอย่าง ในการเก็บออมอ่ะอันนี้คนไทยนอกจากเงิน้เก็บไม่มีหนี้รอระเบิดด้วยเนาะอันนี้จากขอบคุณภาพจากกรุงเทพธุรกิจเนาะ
โอ
อันนี้คือเมื่อน่าจะข่าวเร็วๆเนี่ยนะครับนั่นก็คือหนี้ Gen Y Gen X อะไรไม่รู้ล่ะเนาะรอระเบิด600,000 ล้านรถรอยึด1ล้านคันอะไรแบบอย่างนั้นเลยเนาะนอกจากไม่มีเงินเก็บแล้วยังมีหนี้อีกเนาะปัญหาก็เคนเซียนอย่างที่เล่าให้ฟังทุกคนแบบอยาก spending ไง spend เสร็จก็แปลว่ารวยใช่ไหมเนี่ยมันก็เกิดปัญหาเนาะ โลกเราตอนนี้ผมสรุปเลยเนาะไม่ต้องการเงินที่แบบว่าเสื่อมค่าได้เพราะว่าต้องให้คนเร่ง spending นะอย่างที่เฮนโดบอกเมื่อกี้ ชีวิตสังคมมันต้องเร่งรีบต้องการกู้เงินมาใช้จ่ายนะไม่ต้องการเว้ย คนไม่มีเงินก็ไปเป็นหนี้เพื่อให้มีอะไรมาจ่ายเนาะโลกเราเนี่ยมันขาดสิ่งที่ทำให้เราเก็บออมได้ มันโลกเราต้องการเงินที่ไม่เสื่อมค่าเนาะโลกเราต้องการอะไรบางอย่างที่คนให้คนเห็นค่า มีค่าพอให้เขาเก็บออมแบบง่ายๆนะครับนั่นแหละครับ
อืมอืม
อันนี้คืออันนี้นิดนึงก็คืออีคริปโตไนท์ไม่ใช่คริปโตไนท์ตะกรุดคริปโตเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปลี่ยนสไลด์แชร์
ฮะ
ฮะเพจคุ้น
ตะกรุดคริปโตเนี่ยมันไปซอยทรัพย์สินแต่ละอันว่าเงินมันเป็นอย่างนั้นทองคำเป็นอย่างนี้ที่ดินเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ลองไปดูนะครับเนาะ
ก็ทำไมเพจคุณคุ้นจัง
นี่ครับ
นี่เพจ
ไอ้คริป
เพจ
คุณภาพเพจ
โตโพส
ล้างแล้วปะ
คุณภาพ
เชื่อ
เพจล้างไปแล้วเนาะ
ถือว่าเป็นเพจคุณภาพ
เพจอะไรวะเนี่ย
เพจร้านแต่ว่าเนี่ยดูมันโพสต์เมื่อปีที่แล้วเนาะลอง search ดูก็ได้เนาะ
เออ
keyword มันก็ search ขึ้นแหละเนาะใช่ไหม
ก็
เนาะ
พิมพ์ตะกรุดคริปโตก็ได้พี่นิวก็เจอแล้ว
ใช่ใช่แต่หมายความว่าโพสต์นี้ไงถ้าจะ search โพสต์นี้
เอาเพจนี้ไม่ได้มีโพสต์เยอะขนาดนั้นหรอกเลื่อนๆเอาเดี๋ยวก็เจอ
โอเคสไลด์ไปแป๊บเดียวใช่ไหม โอเค
<laughs>
ก็ ต่อสไลด์สุดท้ายเนาะ สิ่งที่ Bitcoin เราอยากจะทำอ่ะไม่ใช่อะไรก็คือเราต้องการจะ make saving great again ครับ
อ่
แค่นี้เลยครับ
อ่
า
อื
า
ม
Bitcoin ไม่ได้ต้องการรวยครับเราต้องการให้การเก็บออมให้คนเห็นค่าให้การเก็บ
พูดแบบง่าย
ใช่
คนเห็นค่าในการเก็บออมมากขึ้นไม่ใช่ ไม่มีปัญหาเราไม่มีปัญหา spending ใครบอกเราไม่ spending ไอ้เหี้ย spend จนติดหนี้600,000 ล้านแล้วอ่ะ เรามีปัญหาไม่มี saving ครับคนไม่ saving ไม่ใช่คนไม่ใช่ spending แค่นี้เลยครับขอบคุณครับ